ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับช่องตั้มสองสามสองเก้านะครับผมนะ ตรงหน้าของเพื่อนๆนี่คืออาชีพของ Bard นั่นเองนะครับผมนะมินเทลวันเดอร์เลอร์นั่นเอง แล้วจะเปลี่ยนเป็นอาชีพ Troubadour นะครับผมนะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเราก็เช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับค่า status นะครับค่า job อัพให้หมดนะครับผมนะ และสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยอย่าลืมเอา skill damage ตัวเองเล็กน้อยขึ้นมาด้วยละกันนะครับผมนะวันนี้เดี๋ยวผมพิเศษใส่ไข่ให้เลยนะครับเปลี่ยนไปพร้อมๆกันเลยทีละสองตัวเลยนะแต่จริงๆแล้วใครจะใช้วิธีนี้ต้องมี ไอ ดี หลักนะครับหนึ่ง ไอ ดี นะที่เอาไว้แบบคอยวิ่งนะครับคอยวิ่งเก็บมอนให้นะครับผมนะมันจะค่อนข้างเร็วแล้วก็ไวนะครับผมนะอ่ะผมจะเอาซีเวียนะครับขึ้นนะครับ แล้วตัว Bard เนี่ยนะครับ มันจะมี skill บากิเอาขึ้นมาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเอา skill improve ขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับผมนะ อ่ะทีนี้นะเดี๋ยวไปซื้อลูกธนูกันอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออัพ status ก่อนละกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็น class สี่กันนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเก็บเวลนะก็เก็บครบไปทั้งหมดประมาณ สิบเก้าตัวนะครับโดยประมาณประมาณสิบแปดตัวนะครับผมนะก็ เดี๋ยวผมจะอัพ status ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ส่วน skill นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมชอบอัพ skill Full Toss นะเดี๋ยวอัพ skill Full Toss ไปนะครับผม อ่ะโอเคนะครับแล้วก็อัพให้หมดนะครับตรงนี้นะครับ Bard Dance เนี่ยถ้าเกิดใครไม่รู้จะลงอะไรอัพ status ครบหมดแล้วเนี่ยก็ลงวิทไว้ก็ดีนะครับมันจะได้แบบว่าเลือดเยอะๆเนาะ โอเค อ่ะผมอัพเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะ อ่า step ต่อไปก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับแกะออกมานะครับเรามีวิงเจ็ดวันที่เราแกะไว้แล้วนะครับผมนะ ใบ เอ บี นะครับใบ เอ บี เนี่ยเราเตรียมเอาใบ ใบ A ไว้นะครับ เอาแค่นี้ประมาณยี่สิบอันก็พอแล้วนะครับเอาไป อ่า เอจินะครับ คือเราต้องกดเอจินะ เราต้องกด เอ บี ให้มันแบบวิ่งเร็วๆนะครับ อ่ะเข้าไปที่ร้านค้านะครับเราจะไปซื้อลูกธนูก่อนเลยนะครับจริงๆเอาลูกธนูนี้ก็ได้นะ แต่ซื้อนี้ดีกว่า ตังมีไหมเนี่ย อ่ะซื้อมาสักห้าพันนะฮะ silver นะครับห้าพันนะครับ โอเค ถ้าใครเล่นตัวละครใหม่เนี่ยมันจะมีใบ warp อยู่เยอะนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ warp ไปที่ ไลเฮาเซนนะครับผมนะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเมืองแลบเก่านะที่เราไปเปิด quest Wolf Shape กันนั่นแหละนะครับผมนะ อ่ะอีกตัวหนึ่งก็ warp ตามมานะครับ โอเค warp มาแล้วนะ คือผมเนี่ยจะเปลี่ยนเนี่ย สองตัวนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับนี่สองตัวนี้เลยนะครับ ไป มันจะมีจุดสีออกส้มๆอยู่เห็นป่ะตรงนี้นะครับวิ่งไปนะครับ วิ่งไปตามจุดนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ เจอกับตัว เอ็น พี ซี นะครับตัวนี้นะครับ เห็น time นะครับกดไปเลย enter รัวๆไปเลยนะครับ macro ไปเลยนะครับตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้ macro กดไปเลยนะครับนี่ปุ๊บอ่า เสร็จปุ๊บอีกตัวหนึ่งผมก็ใช้ macro กดไป พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับดูโวนะครับขึ้นไปนะครับมันจะให้เราไปโอดินนะครับผมนะตรงนี้เลยนะ เราอยู่ตรงนี้นะปลายทางเราอยู่ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปครับกด warp ไปเลยนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บนะครับจุดสีเหลืองๆเล็กๆตรงนี้เห็นไหม นั่นแหละครับเดินเข้าไป อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับคุยเลยนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องเดินไปใกล้ๆนะอ่ามันจะ warp แล้วเข้าไปนะอีกตัวหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับอีกตัวหนึ่งก็ warp ไปโอดินเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน <laughs> เดี๋ยวรอเพื่อนอีกตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ quest เปลี่ยนไม่ยากนะ quest นี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ master นะครับกด enter ไปเลยนะครับตัวนี้นะครับผม อ่ะ ผมปล่อย macro ไปเลยนะฮะ macro กด enter รัวๆไปเลยนะครับเวลาทำ quest พวกนี้ต้องกด enter หลายรอบนะครับ เดี๋ยวแป้นคีย์บอร์ดมันจะพังนะครับ ก็ใช้ macro run ไปนะครับ อ่ะเรียบร้อย อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็กดกับตัวนี้นะครับตัวผู้หญิงนี่มันขึ้นเครื่องหมาย ตกใจอยู่นะครับแล้วก็คุยกับมันไปนะครับ อ่า เป็นการรับ quest เรียบร้อยนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับกดคุยจนกว่าจะคุยไม่ได้นะครับตรงนี้มันจะขึ้นว่ารับ quest แล้วนะครับผม เสร็จปุ๊บกดวิ่งเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งทำเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวมันจะให้เราไปที่นิเฮมนะครับผมนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ warp เลย อันนี้ต้อง warp ไปแนวหลักก่อนนะครับไม่งั้นมันวิ่งไม่ได้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ นิกเฮมนะครับผมนะกด warp ไป ปั๊บ อีกตัวหนึ่งนะครับก็ตามไปเลยครับ เห็นจุดสีเหลืองๆไหมเล็กๆไหมนั่นแหละครับเป้าหมายของเรานะครับ ไปเลยนะครับ นี้กดปิดไปก่อนก็ได้นะครับเกะกะ โอ้นี่วิ่งแม่นเลยนะครับ กด Enter รัวๆไปนะเดี๋ยวมันจะให้เราไปฆ่ามอนนะครับ ใครมี damage อยู่แล้วก็สามารถเคลียร์มอนไปได้เลยนะครับผมนะ เออแต่ผมเนี่ยมันเก็บ สองตัวนะมันจะเปลี่ยน quest ไปเลยสองตัวมันจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะต้องแบบ เอาตัวมาแบกดีกว่ามันจะได้เร็วนะครับเอาตัวมาพาวิ่งดีกว่านะครับมันจะได้เร็วนะครับวิธีนี้นะครับสร้างปาร์ตี้เรียบร้อยนะครับ ตามสองเก้านะครับผมนะเข้ามา อยู่ไหนเอ่ย นี่นะ <laughs> สร้างไว้เลเวลสองร้อยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะ เราเข้าปาร์ตี้เรียบร้อยนะครับนี่ ผมก็จะเอาตัวเลนผมอะตัวหลักนะครับ วิ่งเคลียร์นะครับอ่ะเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ นิกเฮมเหมือนเดิมเลยนะครับ เลือกบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับ วิ่งไป เดี๋ยวเราไปเก็บมอนแบบนี้นะครับ โอเค อยู่แบบนี้แล้วนะครับ ตัวเลนผมก็มาอยู่แล้วนะครับ ผมก็ ทำการ วิ่งนะครับ นี่ อ่ะแล้วก็เคลียร์มอนไปเลยนะ จริงๆมอนที่นี่เลือดมันก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ผมแยกจอไม่ได้ไงนะครับ ผมก็ต้องแบบทำอย่างเงี้ยดีกว่า มันจะได้เร็วนะครับ <laughs> ซึ่งวิธีการเปลี่ยนการเปลี่ยนอาชีพพวกนี้นะครับ ถ้าใครเปลี่ยนหลายๆตัวก็ทำแบบผมก็ค่อนข้างเร็วนะครับ หรือใครมีคอมหลายๆเครื่องก็เปิดพร้อมๆกันหมดเลย ใครมีคอมสักสองเครื่องสามเครื่องก็เปิดพร้อมๆกันหมดได้ได้เลยนะครับ ใครที่แบบทำได้หลายตัวนะครับ มันก็จะให้เราเก็บยี่สิบตัวนะครับ ก็ยิงๆไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็ครบเองนะครับ เราเลนมา แบกอย่างนี้คือสบาย <laughs> เออ นี่ก็สิบเก้าตัวเข้าไปแล้วนะครับ แล้วครบแล้วนะครับ แป๊บเดียว แล้วก็ไปส่งที่เดิมนะครับ อ่ะ วิ่งขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมันจะให้เราไป ลิงไฟนะผมนะ ไปเก็บ quest อีกที่หนึ่งนะ ไอ้ quest เปลี่ยนอาชีพนี้แม่งไปหลายเมืองจริงๆ นะ เออ อ่ะ warp ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไป เดี๋ยวต้องไปเก็บอีก quest หนึ่งอยู่ที่ลิงไฟนะ เขาเรียกว่าเข้าไปในดันบอสอีฟิตนะ เปิดเจออีฟิตจะได้ซัดไปเลยนะผมนะ เจอบอสจะได้เล่นบอสแม่งไปเลยนะผมนะ อ่ะ อันนี้ตัวละครหลักเราก็ warp ไปครับ ลิงไฟ นู่นเลยครับ map นะครับ โอ้ผมไม่ได้มา map นี้เป็นปีเลยเนี่ย <laughs> นานมากนะครับ เออ เดี๋ยวผมวิ่งตี้เอาครับ โอเค ไม่ได้มา map นี้แบบเป็นปีเลยนะ ไม่ได้เวลเลยนะครับ แบบนี้นะ ตอนช่วงแรกๆก็มาเวลบ่อยนะ โอ้โห จะหลับให้ได้เลย แบบนี้เป็น map ที่แบบผมไม่ได้มาเป็นปีเลยนะครับ อ่ะ เข้าไปนะครับข้างใน เดี๋ยวไปรับ quest ก่อนนะครับ โอเค วิ่งนะครับ มันจะอยู่ตรง เลข มันจะเห็นจุดสีออกเหลืองๆเห็นไหมเออเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ วิ่งมาพอดีเลยนะครับ ขวาบนสุดนะครับเนี่ย กดคุยตรงนี้ก่อนเพื่อรับ quest นะครับ กดคุยไปเลยสองตัวนะครับรับ quest นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เราก็ทำการ เคลียร์มอนนะครับ ถ้าใครมี damage ก็เคลียร์เองก็ได้นะครับ อันนี้ผมมาทำให้ดูเนี่ยก็คือผมทำหลายตัวนะครับ ก็เลยมาทำคลิปอีกแนวทางหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็ อาจจะเล่นแค่ตัวเดียวเงี้ย ก็สามารถเคลียร์มอนเองได้เลยนะไอมอนพวกนี้มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกครับ มันก็แบบ เขาเรียกว่า เลือดมันนิดเดียวนะครับอืมเลือดมันนิดเดียวไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ดูดิว่าผมจะเจอบอสหรือเปล่า ไม่รู้นะอีฟีจะมีคนมาฆ่าอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ไม่น่ามีแล้วนะ ผมว่ามันไม่น่าจะมีนะครับ ใครใครกลัวตัวไก่ตัวเกาะตายก็กดเด้งเลือดไปด้วยก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้นะ อ่ะเคลียร์ตรงนี้สิบห้าตัวนะครับ ก็เคลียร์ไปนะครับแบบเดียว ผมเอาตัวเลนช่วยแล้วกันนะครับเอาตัวเลน ช่วยบินมันจะได้เร็วๆนะครับผม ไม่งั้นช้าเพราะว่าเรามีหลายตัวนะครับเดี๋ยวเราต้องไปเก็บเวลไปสองร้อยต่ออีกนะครับมันจะ เสียเวลานานนะครับ วันนี้ก็เอามาเปลี่ยน อาชีพให้ครบหมดนะครับอ่ะนี่ก็น่าจะครบแล้วนะสิบห้าตัวฝั่งนี้สิบห้าตัวนะครับ ก็กดตัว อ ยู ขึ้นมานะครับถ้าตรงนี้ขึ้นสำเร็จก็คือครบหมดแล้วนะครับโอเค แล้วก็ ไปส่ง quest ที่เดิมแหละที่เรารับนะครับจุดสีเหลืองๆเล็กๆอ่ะ วิ่งไปใกล้ๆโอเค อ่ะ กดชิปแล้วก็คลิกขวานะครับมันจะเดินตามนะครับนี่ โอเคนะครับ ไปส่งไปเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บลูกแก้วไปนะครับ มันก็จะวาร์ปเราไปมังกรนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ให้ไปให้เพื่อนๆเอาตัวหลักเนี่ยนะครับ วาร์ปเข้าไปมังกรชั้นสามเลยนะครับผมนะ เคลียร์ก่อนเพราะเดี๋ยวมัน ให้ไปเคลียร์เก็บมอนที่มังกรอีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวเลนผมวาร์ปไปอ่ะวาร์ปเข้าได้แล้วนะครับ หลักวิธีการไปง่ายๆครับ ในการเปลี่ยนอาชีพ Troubadour นะครับนะ ก็กดอบิกเล็กตรงนี้ขึ้นมาครับชั้นสามครับแล้วก็เลือกสูตรสามนะครับมันจะวาร์ปเข้าไปข้างในเลย ข้างหน้าดันเลยนะครับอ่า วาร์ปเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับรับ quest ตรงนี้นะครับมันจะมี quest ตรงนี้เห็นไหม อ่า มี quest ตรงนี้นะครับแล้วก็กดรับไปนะครับ โอเครับเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับใกล้เสร็จแล้ว ก็คือเคลียร์มอนทั้งหมดสามจุดนะครับอืม อ่ะรับ quest เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับเราก็เข้าไปในดันนะครับอย่าลืมเอาตัว ตัวแบกเราอะนะครับเข้าไปในดันด้วยนะครับนะ เผื่อมอนมันอยู่ข้างหน้าดันนะมันตีเราตายได้นะครับผม โอเค อ่ะเข้าไปนะครับ เห็นปะมอนมันจะอยู่ข้างหน้าดันเห็นปะอ่ะ เสร็จแล้วนะครับถ้าเป็น ranger ที่นี่ใช้ลูกธนูไฟนะครับในการเคลียร์นะครับ อ่ะรับ quest เสร็จแล้วเราก็เคลียร์มอนไปนะครับ โอ้คนก็มีเหมือนกันนะเนี่ยคนก็เยอะเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะก็เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ให้ราคาทั้งหมด สิบตัวนะครับ รู้สึกจะเป็นตัวสีชมพูนะฮะ แต่เราก็ยิงให้หมดไปเลยนะครับ โอเคสีชมพูกับสีออกขาวๆอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ทุกตัวยกเว้นมังกรกระดูกนะครับ <laughs> อ่าโอเคนะครับ โอเคลองเช็คดูนะสิบตัว quest ขึ้นสำเร็จแล้วนะครับ อีกตัวนึงก็ quest ขึ้นสำเร็จแล้วนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเราเสร็จแล้วนะครับ ใครว่างๆก็กดเด้งเลือดไว้หน่อยก็ดีนะครับ เดี๋ยวตาย ตรงเนี้ยถ้าใครเล่นสายฟรีมากๆบางทีมันเคลียร์ไม่ไหวมันเคลียร์ไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ให้ให้เพื่อนๆแบกได้นะครับ ตรงนี้ครับในการเคลียร์ quest พวกนี้นะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไม่จบนะครับ quest มันก็จะคาราคาซังแล้วมันก็จะไม่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เออแต่เชื่อว่าหลายคนที่ทำของไว้ก็น่าจะได้กันอยู่แล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ไปออกไปข้างนอกดันนะครับ ตรงกลางมันจะมี warp อยู่นะครับ ก็ออกเข้าไป ออกไปให้หมดนะครับ อืม อ่ะโอเค ออกไปเสร็จนะครับ เราก็มาคุย ที่เดิมนะครับ ตรงนี้ เออ ตรงนี้นะครับ ข้างหลังเสานะครับ อย่าลืมกด เอจิไว้ด้วยจะได้ไวนะครับ อ่ะ กดไปเลยนะครับ อ่ะ เสร็จนะครับ ตรงนี้มันจะมีมอนด้วยนะ ต้องระวังด้วยนะครับ มอนเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมนะครับ อ่ะ ทีนี้เรากดเสร็จไปแล้วนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้ ลูกแก้วเพิ่มขึ้นมานะครับผมนะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดสามลูกแล้วนะครับ อ่า มีทั้งหมดสามลูกแล้วนะ พอเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปที่พรเลยนะครับ กดไป warp ไปนะครับ warp ไปที่พรนะครับ เราจะไปเข้าปราสาทนะครับผม อ่า ปราสาทพรนะครับ เป็นการรับ quest ครั้งสุดท้ายนะ จะจบแล้วนะครับ วิ่งไปนะ จะอยู่ประมาณเยื้องๆข้างบนนิดนึงนะครับ เลขประมาณเลขเก้าอ่ะนะครับ ก็วิ่งขึ้นไปนะครับ quest จริงๆมันทำมันทำไม่ยากหรอก <laughs> แต่เพียงแต่ว่าต้องเคลียร์มอนหลายที่หน่อยนะครับสำหรับอาชีพบาดแดนอ่ะ บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ มันต้องวิ่งไปวิ่งมา แต่จริงๆแล้ว ตั๋วฟรีมันก็มีนะ เราก็วิ่งเอาก็ได้ครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็ไม่ได้นานอะไรมากนะครับ อ่ะ นี่ครับ ปราสาทก็เข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปข้างในเลยนะครับ เป็นสถานที่แต่งงานเก่านะครับตรงนี้นะ <laughs> เดินตรงขึ้นไปนะครับอันนี้ตาม อันนี้ผมก็เปลี่ยนสองตัวไปเลยนะควบคู่ไปเลยนะครับผมนะ อ่ะนี่นะครับ กด enter ไปเลยนะครับผมนะอ่า คุยกับตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับกด enter ไป โอเคมันก็จะพาเราวาร์ปเข้าไปนะฮะ ที่คอมโมโดนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมกดอีกตัวหนึ่งแป๊บนึงนะครับ โอเค ทีนี้อยู่ที่คอมโมโดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อยู่แถวข้างล่างนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ คอมโมโดนะครับ field ศูนย์สองตรงนี้นะครับผมนะ อ่ะกดวาร์ปเข้าไปนะครับ ซี เอ็ม ดี ตรงนี้นะครับคอมโมโดนะครับอ่ะไปกดวาร์ปเข้าไปนะครับ สบาย อ่า วาร์ปตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับโอ้โหดีเลยนะครับเยื้องลงล่างนิดนึงนะครับ เอ็น พี ซี ยืนอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โห วาร์ปมาแม่นมากนะครับอ่ะอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมวิ่งก่อนนะครับอ่า ก็ทีละ step อย่างนี้นะครับแล้วก็คุยไป ปึ๊บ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  enter รัวๆไปเลยนะครับตรงนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับ macro ไปเลยนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วมันก็จะวาร์ปเราไปที่พายอนนะครับอ่าเดี๋ยวผมคุยอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ มันจะวาร์ปเราไปที่พายอนนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรา วิ่งขึ้นไปนะครับ ทางซ้ายนะครับจะเห็นจุดสีเหลืองๆเล็กๆอยู่นะครับอ่ะวิ่งขึ้นไปเลยแล้วแหละ วิ่งขึ้นไปเลยนะครับ อ่ะ เยื้องออกซ้ายมาเลยนะครับ ขึ้นระดับขึ้นไปนะครับนี่ แล้วก็ลงล่างนิดนึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะมีบันไดลงนี่นี่จะเห็นตัว เอ็น พี ซี อยู่นะครับนี่ตรงนี้จะมีทางลงนะลงเลย ปึ๊บอ่ามาตรงนี้นะครับ อ่า คุยกับตัว เอ็น พี ซี นะครับตัวนี้นะครับ เออมันก็จะเล่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ macro ไปนะมีน้ำตกด้วยนะอ่าเสร็จปุ๊บนะผมนะอ่าก็จะได้ลูกแก้วมาอีกหนึ่งลูกนะครับผมนะอีกตัวนึงก็กดเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหไอการเปลี่ยนอาชีพ class สี่ของบาดแดนเนี่ยผมว่าใครไม่มี warp เนี่ยโหเหนื่อยน่าดูเลยนะ <laughs> อ่ะอันนี้เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะไปที่โอดินเหมือนเดิมนะครับผมนะ โหนี่คือ warp แบบกระจุยกระจายเลยนะครับ โอดินเหมือนเดิมนะครับ warp เข้าไปได้เลยนะครับ อืม กดแผนที่เอานะเวลาเลือก warp ไป map ไหนนะครับ อ่ะ จะเห็นจุดสีเหลืองๆเล็กๆอยู่ในแผนที่นะครับตรงนั้นแหละนะครับเดี๋ยวไปคุยเข้า dungeon นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าใครสร้างปาร์ตี้อยู่แล้วอ่ะให้กดออกก่อนนะครับแล้วก็สร้างแล้วก็แล้วก็สร้างใหม่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้าดันไปสู้ เดี๋ยวมันจะเข้าดันไปทำ quest ต่อไม่ได้นะครับ อ่ะ ใส่ลูกธนูนะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับ ก็ทำการสร้างปาร์ตี้ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่ง warp เข้ามาก่อนนะครับ ใครดูมาถึงตรงนี้ใครยังไม่กด sub กด กดไลค์กด subscribe นะครับ ก็ รบกวนนะครับ ยกมือขึ้นมานะครับ จิ้มไปที่ปุ่มกดไลค์นะครับ ใครใจดีกด subscribe ตั้มสองเก้าด้วยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อีกตัวหนึ่งผมเข้ามาแล้วนะครับผมนะ อ่า ก็ตัวนี้ก็อีก อีกตัวหนึ่งอ่ะก็อย่าลืมสร้างปาร์ตี้นะครับ สร้างปาร์ตี้ต่างหากนะครับ อ่ะเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็คุยครับ คุยกับ เอ็น พี ซี ที่มันขึ้นเครื่องหมายตกใจนะครับนะ ปุ๊บมันจะทำการสร้าง dungeon นะครับอ่ะแล้วก็กดคุยข้างในนะครับนี่ครับ Garden นะครับตรงนี้ครับปุ๊บมันจะ มันจะเขียนว่าเริ่มวิธีฟื้นฟูนะครับ กดเข้า dungeon ได้เลยนะครับผมนะ อ่ามา ทีนี้นะครับเราเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะให้เรา ไปเปิดเสาทั้งหมดนะครับ เรากด buff อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ กด buff อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีต้องเคลียร์ มันจะมีให้เรา มันจะมีให้เราเคลียร์มอนด้วยนะครับ แต่ว่าผมอ่ะเดี๋ยวจะเปิดเสาก่อน เดี๋ยวมอนผมจะเอาไว้เคลียร์ที่หลังนะครับ ผมจะลากมอนแบบลากมอนทีเดียวนะครับ จะให้มอนมันอยู่แบบว่าตรงกลางไปก่อนนะครับ มอนมันเยอะ มันอยู่ตามซอกตามหลืบเยอะนะครับ จะใช้ skill ซีเวียเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันอยู่ตามซอกตามเนี่ย ตามซอกตามหลืบเยอะนะครับ ก็พยายามให้มันแบบอยู่กลางๆเนี่ยจะรวมมอนทีเดียวแล้วค่อยเคลียร์ทีเดียวนะ มันจะได้เร็วนะครับ ให้ให้เราทำการเปิดเสาไว้ก่อนนะครับ วิ่งชนเสาไปก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ อ่า ปึ๊บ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 อ่า ขึ้นมานะครับ เนี่ยมอนเยอะมากนะครับ มอนที่นี่ตีเราไม่แรงนะครับ อืม แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ใส่ของอะไรมาก็ สู้ไม่ได้เหมือนกันนะ เลือดไหลแสนเหมือนกันนะ เออ แต่ใครมี damage ก็เคลียร์ง่ายครับ มอนพวกนี้ก็แป๊บเดียว แต่สำหรับสายฟรีอย่างผมนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอดูนะว่า มันจะเคลียร์ยังไง <laughs> เอาโอเคนะครับ นี่ผมลากมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ มีไหม โอเค น่าจะมีแค่นี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ลงซีเวียไปนะครับ นี่ ลงซีเวียไปนะครับ นี่ โอ้ ดูเห็นว่ามันตีเราเห็นไหม เมื่อกี้เห็นว่ามันตีเราอะ ถ้าใครแบบว่าไม่ได้ใส่ของมาเนี่ย อาจจะตายได้เลยนะมอนแค่เนี้ย <laughs> ก็ลงแบบว่าซีเวียไปเรื่อยๆครับตรงนี้ครับ นี่ อ่า อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนอาชีพแล้วนะ ถ้าเกิดเราเคลียร์เร็วแล้วก็คุยกับ คุย เราก็คุยกับต้นไม้เปลี่ยนอาชีพได้เลยนะ โอ้โห ดูดิ มันมีตรงนี้ด้วยนะทุกคน ก็พยายามเดินดูๆให้ดีๆนะครับ อืม หลอกละห้าหมื่น <laughs> อ่า เคลียร์ไปนะครับ เคลียร์เคลียร์นะครับก็เล่นซีเวียนะ ใครทำของซีเวียสักนิดนึงก็ปิดบอลค่อนข้างเร็วแล้วก็เคลียร์ได้แน่นอนนะครับตรงนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ quest จริงๆมันทำง่ายแหละนะครับอืมทำง่ายแหละแป๊บเดียวแค่ไปหลายที่หน่อยนะครับ ถ้ามอนหมดปุ๊บมันจะมีประกาศแจ้งเตือนนะครับถ้าอย่างนี้เงียบอย่างนี้แสดงว่า เราเคลียร์มอนไม่หมดนะครับผมนะอยู่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไล่เลยนะครับ หรือว่าหมดแล้ว อ่ะหมดแล้วเหรอ หมดยัง หรือว่าผมเปิดเสายังไม่ครบอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ยนี่ไง เนี่ย <laughs> โอ้ยมันมันไปอยู่ข้างบนนะมองไม่เห็นนะครับอ่ะเหลือเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะลงซีเวียไปนะครับ อืม โอ้เมื่อกี้ผมล่าผมนึกผมนึกว่ามันหมดแล้วนะมันยังไม่หมดนะครับ อ่า สบายสบายครับนี่ก็ทำการเคลียร์ไปนะครับ อ่าเคลียร์ไปเรื่อยๆครับผมนะ ทำ quest เปลี่ยนอาชีพฟรีนะไม่ต้องไปเสียหนึ่งร้อยมะละกอนะครับใช้เวลาทำแป๊บเดียวนะ ไม่ถึงสิบนาทีนะถ้าเกิดทำแบบเก่งๆคล่องๆเนี่ยแป๊บเดียวนะอ่ามันมีข้อความขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวนี้โผล่มาเสาอยู่ตรง ตอไม้ทีนี้ปิดเอฟเฟกต์สักหน่อยเพื่อความชัดนะครับไปครับ วินาทีประวัติศาสตร์จะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งไปครับคุยครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห มาแล้วครับผมชุดเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมนะอ่ะแล้วมันก็จะถีบเราออกไปข้างนอกดันนะครับผมนะ อ่านี่ครับผมแล้วก็ทำลาย dungeon ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์สำหรับการเปลี่ยนอาชีพ Troubadour นะครับหรือว่า Bard Dance เองนั่นแหละนะครับ แต่ตัวของผู้หญิงก็ทำคล้ายๆกันนะครับแต่มอนเนี่ยต้องไปเคลียร์อีกที่หนึ่งแค่นั้นเองนะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็ อันนี้ก็เป็น class สี่นะครับ Troubadour นะครับ status อะไรเงี้ยมันก็จะมีขึ้นมาหมดนะครับนี่ skill ของ class สี่ก็จะมีขึ้นมาหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ตอนนี้เซิร์ฟไทยก็เก็บเลเวลได้ถึงสองร้อยห้าสิบนะครับใครที่ จะมาเล่นนะครับก็มาเล่นได้นะครับเพราะว่าเพิ่งมีกิจคลาสสี่เพิ่งเข้ามานะตอนนี้คนกำลังเก็บเวลกันอยู่นะครับผมนะ ก็ส่วนตัวผมไอ้ตัวพวกนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เล่นกิจกรรมต่างๆนะครับปั้นเอาไว้แบบเล่นกิจกรรมนะครับคลาสสี่นะครับผมนะก็ สามารถเก็บเวลตอนช่วงนี้ได้นะครับเซิร์ฟก็คูณอยู่บ่อยๆนะครับผมนะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมต้องเอาเดี๋ยวผมต้องขอเวลาเอาอีกตัวหนึ่งไปเปลี่ยนอาชีพก่อนนะค้างไว้อยู่ในดันนะครับผมนะ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยกันครับ แนะนำการเปลี่ยนอาชีพอย่างนี้นะครับผมหลายๆตัวนะครับก็สามารถไปทำกันได้นะครับผมนะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปตรงนี้สวัสดีครับ